เรามาดูกลอยกันใกล้ๆนะคะ อาทิตย์ตกดิน นี่ก็กวางตุ้งที่ตัดไป โอ้โหวิ่งเล่นกันสนุกเลยเด็กๆ ยายๆนั่งไหนนู่นนั่งตรงนู้น
เอต้า
นู่นนะสุ
ไทชิ
เด็กๆไปไปนั่งนู่นแล้วตาตานั่งกันอยู่ตรงนู้น
ไม่เออถือไว้อะ
ระวังตกระวังตกไทชิ
ตกไม่เป็นไร
เอตาเดินมาลูก
ก็ความถือมือถือ
เออเดินมาเดินมา ไอ้ตรงนี้สวยนะน่ะ ตรงที่อยู่กันน่ะสวยอะ ว้าว
นี่อันนั้นวัด
เฮ้ยวัดไทยนี่
ไอ้ที่เป็นตึกๆอ่ะ
นี่มุมนี้ก็สวย
ก็
นี่มุมนี้สวยจังเลยข้างบน เราเข้าไปนั่งข้างหลังนู้น อ่ะไปไปไป วันนี้เรามาถึงกันเย็นๆเลยบรรยากาศ ดีนะเนี่ย
ชิลไม่รอเลยจ้า
สวยอ่ะคนไม่เยอะด้วย ตอนเย็นๆก็บรรยากาศสวยนู่นวัดอยู่ข้างหลังนะคะ
รอพี่กันเนี่ย
วัดถ้ำเสือ เออขึ้นไปตรงนู้นก็สวยนะน่ะ ว้าว ชั้นสองก็สวยนะนี่ ชั้นสองนี่ feel แบบนึกถึงบ้านตัวเองสมัยเด็กเลยอะ อ้าวเอตาไดชิจุ้มเอ เด็กๆเออจำจำ หนึ่งสองนอน นอน ไอชินอน นอน นี่กบทอดกบทอด
มองมองมองก่อน
ชี้ใหญ่เลยชี้ใหญ่ใหญ่เลย นี่เดี๋ยวจะพามาดูหัวกรอย นี่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกโอ้ยเต็มเลย ดูหัวเบลอเลยอะ มองข้างนอกเหมือนเผือกนะ เหมือนเผือกแต่ว่าหัวใหญ่กว่าเยอะ อันนี้คือหัวกลอยนะคะ เดี๋ยวต้องเอาไปแช่น้ำ อุ้ย นี่มาดูนี่แล้ว มาดูปอกหัวกลอยนี่ เนื้อสวยเลย นี่ปอกแล้วก็มาแช่ในนี้ ไอตาผู้ชื่นชอบซาเล้ง นั่งแล้วไม่ยอมลง ตาตานั่ง ตาตาขี่มาเผาขยะก็มาด้วย เออ มานั่งดู เออ มานั่งดูเผาขยะ เออ สนุกไหมลูก กินข้าวกัน
ไอ้ดิ
มาลง
ไอ้ดิ
ลง ใส่หัวแล้วมาลงมากินข้าวกัน มาเร็วไปกับมาม่าเร็ว ไม่ไป โอ้ยชอบซาเล้งจริงจัง เออไป ตาตานั่งวนกลับบ้าน วิ่ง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 ตา ไอตาไม่คานเหรอลูกลงไปนั่งในนั้นน่ะ
จับลงไป
เฮ้ยน้องลุกไม่ขึ้น เอาน้องขึ้นแล้วอาชี เย้นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินแล้ว นี่นะคะพระอาทิตย์ตกดิน ที่อ่างเก็บน้ำ วิ่ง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 เอตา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  เอตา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  เออเล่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  ไทยไทชี ตามพี่กัดแล้ว บื้อบื้ออาไทชีเก่ง โอ้ทำได้ทำได้อาไทชีเก่งเก่งเก่ง เออ หยอกหยอกเออไทชีเก่งเก่งเก่ง ไอตาเล่นอันไหนลูก มามาเล่นอันนี้ นี่มามาเล่นอันนี้บิดไปบิดมา เอาเออเอาไอตาเอาซ้ายขวาซ้าย ปลาส้มสับน่ากินมาก นี่นะหลังจาก ที่เอากอยไปแช่ในตุ่มแช่น้ำเกลือมาสองคืน ตอนนี้ก็เอาลงไปแช่ในแม่น้ำแล้วนะคะ ก็แช่ทิ้งไว้อย่างนี้เลย อีกสองวันได้มั้งคะ ทาชิไม่ต้องชะโงกเยอะลูกเดี๋ยวตกน้ำ นี่ เออ นี่เราลงมาดูกลอยกัน
ลงมาดูกลอยกันใกล้ๆนะคะ
เอาบึ้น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 เอาไทชีเอตาบึ้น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  โอ้โห ไอตาให้ไทชีขี่มั่ง
ไม่ใช่ไอชีมันผลักน้องเลย
นั่งตักน้องเลยเออ ผักสดๆเช้านี้นี่กวางตุ้งฮ่องเต้ อันนี้ผักสลัด เพิ่งตัดมาใหม่ๆเลย นี่เคลมาแล้ว นี่นะ ผักเคลเพิ่งตัดไป นี่ก็เหลือแต่ยอดใหม่นะไว้รอตัด ส่วนอันนี้ผักสลัดเมื่อกี้ที่เพิ่งตัดไปนะเห็นไหม นี่ยอดมัน แยกเป็นใบๆอันนี้ก็กวางตุ้งที่ตัดไปเมื่อกี้นะ กวางตุ้งฮ่องเต้ นี่ยอดทานตะวันนะ ยอดอ่อนทานตะวันอันนี้ต้นอื่นนะ อันนี้กรอยขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะตากแห้ง ดูสิพอตากแห้งแล้วเหลือแค่นี้เองอะ
กะดิ กะดิ กะดิกะดิ
เอาโอ้ยตานุกใหญ่เลยเอา
อะไรอะ
เอาเอา
เอากระ
เออ
ทอดยาก
เอาดึมจำเอาโอ้กระทืบใหญ่เลย เออ จำบุจำเอากระทืบเออบุ๋ม บุ๋มบุ๋มบุ๋มโอ้ไทชีโอ้ไทชีเก่งโอ้ โอ้ โอ้เก่งเก่งเก่งโอ้สุดยอดเออเออ เก่งจะลุดตูดแล้วไทชี โอ้โหแรงเยอะจริงๆ เข็นไปไหนโลกไอ้ตา บ๊ายบาย เข็นไปไหนน่ะ เข็นขึ้นถนนไวเหรอโลก เอาเอาพยายามมากจะเข็นขึ้นถนน เดี๋ยวตกเตียง ขอโทษขอโทษขอโทษ อ่ะจะตีลังกาอ่ะ ติดหมอน <laughs>
ดักดัก
น้ำหนักได้กี่กิโลเนี่ยจะพังไหม อ้าวหมดรอบลงยอมลงกันไว้ อ้าวไอ้ต้าไปเที่ยวกับแมวเหรอ อ่ะบุญบุญ น้องบุญไปเที่ยวไหนลูก เอ้ยน่ารักจังเลย เออใครน่ารักกว่ากันเนี่ยไอ้ตากับมงคลเนี่ยชี้ไปมั่งลูกอ่าคนละรอบ <laughs> ชอบกันใหญ่เลย